Sapphire นะครับตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ครับ แปดจิก ตัวนี้เป็นตัว พิเศษนะครับ ไฟ อาร์ จี บี ตัวระบายความร้อนนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เป็นท่อน่าจะเป็นนิกเกิลนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่ารุ่นปกตินะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว Edition นะ สีออก ฟ้านะครับ สวยๆ บลูฟ้า พัดลมนะ สีออกประมาณ ประมาณนี้นะ ตัวตัวนี้ปรับเป็น อาร์ จี บี ได้นะ สลับสีได้ นี่ลอง test เกมหน่อย อุณหภูมิก็โอเคนะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ น่าจะเย็นกว่านะ ตัว หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวนี้ ความแรงน่าจะน้อยกว่านะครับ อันนี้ลอง driver ตัว สองพันยี่สิบ ดู โอเค ภาพสวยขึ้น เพราะว่าตัว อ่า เพราะว่าของ เอ เอ็ม ดี เขาเคลมมาบอกว่า driver ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบ ของ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ ครับ ลงแล้วจะแรงกว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ภาพจะสวยกว่า อันนี้เขาว่างั้นนะ ผมลองดูแล้วก็ภาพสวยขึ้นนะครับ แต่ว่าความแรงนี่ ผมว่า ไม่น่าจะสู้ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ หรือว่าชนะได้นะครับ ก็สูสีอยู่ครับ แต่ว่าคงไม่ชนะ โดยการเล่นความ smooth นะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อนด้วย การกินไฟด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น ไฟเลี้ยง แปดบวกหก นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่จะเป็น แปด นะ อันนี้พูดถึงตัว Gigabyte นะ โอ ซี หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ โอเคครับ ก็เหลือๆครับ ทุกวันนี้ ซี พี ยู ไอ เจ็ด ขึ้นไปก็เหลือแหล่ครับ อ่า Gen หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สำหรับเล่นเกมแรม ตัวนี้เป็น อ่า ซี พี ยู ตัวนี้ก็แรงนะครับ เอ็กซ์ เก้าเก้า Series X Series X นี่สิ่งที่แตกต่างจาก Z ก็คือ แรมเป็นแบบ Cross Channel นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น หกแปดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ หก core สิบสอง thread นะครับ กินไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับตัวนี้ ก็แรงๆเรือๆนะครับ หก core สิบสอง thread แอล สาม สิบห้า เมก ทำงานเล่นเกมนะครับ มันจะแรงนะครับ ผมว่านะ แรงกว่าพวกที่เป็นตัว ให้คิดตัวธรรมดาเยอะอยู่ ต้องลองดูครับ ต้องลองดู อ่า ก็อย่างว่าครับ ก็อย่าลืม power นะครับ อุปกรณ์ใช้พลังงานสูง power ต้องดีนะครับ เหลือๆให้เหลือไว้นะครับไฟ ไม่งั้น full load นี่ อุปกรณ์เสียหายเร็วนะครับ อายุสั้นนะ ก็ลองดูนะครับ ตามความเหมาะสม แต่ผมจะเน้น power ให้เหลือๆไว้นะครับ เพราะผมเคยใส่ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ตัว ซี เอ็กซ์ นะครับ ปรากฏว่าวูบนะฮะ ตอนนั้นใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็วูบนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นตัว อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ถอดได้ทุกเส้นนะครับ พอแซนิ่งๆ อุณหภูมิโอเคนะครับ ระบบน้ำนี่อุณหภูมินี่ต้องยอมรับนะว่าโอเค ดีฮะ ดีดีดี อันนี้ไม่ได้ต่อ อ่า ทั้งระบบนะครับ ตัวการ์ดจอเพราะว่าเกรงว่า อ่า เวลาเปิด หรือว่าเวลาเครื่องมีปัญหาเนี่ย อ่า มันต้องถอดทั้งระบบนะครับ ผมก็เลยเอาให้มันง่ายที่สุดนะ อ่า เวลาดัดท่อก็ให้มันห่างจากแรมนะครับ ถอดแรมได้หมดนะครับ แรมซิงสูงๆได้ทั้งแปดสล็อตนะครับ อันนี้นะผมจะโค้งเพื่อทำให้ลบแรมนะครับ ทะลุมาทางนี้ ท่อสิบสี่นะครับ ตัวนี้ อะคริลิกตัวนี้ทุบยังไม่แตกนะครับ สั่งมาจากจีนนะครับ ยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจ แต่เหนียวมากนะครับ สั่งมาสามรอบแล้ว โอเคนะ ตัวนี้ ของเราต้องเลือกเอานะครับ ของแพงละของแพงไม่ดีก็มีนะครับ ของถูกดีก็มีนะฮะ ก็ต้องเลือกกันดู ต้องลองกันนิดนึง ผมก็ลองมาเยอะแล้ว บางทีซื้อมาแพงก็ใช่ว่าจะดีครับ หรือบางทีถูกมากก็ใช่ว่าจะดีอีกครับ ต้องลอง แต่บางทีซื้อมาราคาไม่แพงครับ ดีมากครับ ก็มี โอเคนะครับ สอบถามกันมาได้ร้าน ป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักร สอง มีนบุรี ซ่อมประกอบคอมนะครับ เทสไว้สักครึ่งวัน เล่นสักครึ่งวันนะอุณหภูมิจะเป็นยังไงตัวนี้ แต่หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ผมลองแล้วครับ โอเคเลย ไม่เท่าไหร่ความร้อน สบายสบาย แต่ตัว อาร์ เอ็กซ์ ต้อง test นิดนึง ตัวนี้ บลูทูธ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เป็นเสานะฮะ เป็นแม่เหล็กดูดนะฮะ ดูดได้ ดูดที่เคส โอเคนะครับ